พี่ปกติทรงแท่งเนี่ยจะจะใช้เวลานานไหมครับในการกว่าจะถอนแต่ละต้นนะ
ก็สามเดือนนะหลังจากปลูกใส่กระบอกนี่ก็สามเดือน สามเดือนรากมันจะก็เต็มเต็มกระบอกพอดีพอทะลุ อ่ามันก็จะพอดี
อืมสวยๆเลย ก็ลองเอาไปทำดูนะครับพี่ๆนะครับที่ชื่นชอบไม้ทรงแท่งนะ นะครับก็จะเป็นไอเดียอีกหนึ่งไอเดีย ในการทำไม้ทรงนี้นะครับผม นี่ต้นนี้ใหญ่ สวยด้วย ใบกลางสวยมากเลย พี่ทรงแท่งตอนนี้ทำทำไว้เยอะไหมครับเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็มีประมาณสามสี่ร้อยต้นนะ
โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยนะ
อันนี้นี่เริ่มเต็มแล้วแต่มันก็อยู่ได้อีกลุ่ม อยู่ได้อีกลุ่มลุ่มเดือนอะไรเนี่ยเพราะมันจะให้มันขับไปเลยพอตรงมันไม่กดไม่งอ
พี่ไซส์นี้แบ่งเท่าไหร่นะ
อันนี้ถ้าเกิดความช่วยอีกหนึ่งเดือนก็สามร้อยห้าสิบครับรวมส่ง
นี่เลยสามร้อยห้าสิบพี่พี่ ฟอร์มจี๊ด
ความที่มันจี๊ดๆหน่อยกิ่งดีๆอะไรก็สามร้อยห้าสิบถ้าเกิด
ๆแต่อ้วนนะ
อ่า พออีกประมาณเดือนนึงมันก็โอเคแล้วก็เต็มกระบอกนะฮะ
ตัวนี้เป็นลูกผสมตัวไหนครับพี่
อันนี้เป็นก้ามใหญ่แจ่มก้ามใหญ่ฮะ
ฟอร์มชุดนี้ แจ่มกล้ามใหญ่
แจ่มนมดกบวกก้ามใหญ่วังก้ามใหญ่
โอ้เป็นโซนไม้ที่สวยมากนะครับพี่ๆก็จะเป็นทรงแท่งนะตัวนี้ นะครับ วันนี้พามารับชมนะครับที่ สวนพี่สมพรนะครับอยู่ที่ ศรีราชานะครับแต่โซนนี้พอจำหน่ายแล้วเนาะพี่เนาะฝั่งทางนี้
ก็มันก็มีได้บางต้นฮะบางต้นก็ได้อะพอที่รากมันจะเต็มเต็มเพราะมันปลูกไม่พร้อมกัน
โอ้
เพราะมันปลูกแบบ ไล่เลี่ยกันมามีรากเล็กรากใหญ่ที่มันเต็มเต็มแล้วก็มี
โอ้ฟอร์ม ฟอร์มโหดๆทั้งนั้นเลย พี่กำหนดเวลารดน้ำไหมครับเนี่ย
ก็ไม่กำหนดแล้วว่างแล้วช่วงเราว่างธรรมดาก็รดเย็นนี้หน่อยก็ได้ตอนนี้ก็ได้สามโมงครึ่งสี่โมงรดได้หมดแล้ว
วันหนึ่ง แจ่มๆเลยนะเนี่ย ไม้ตัวนี้
อันนี้ก็เป็นลูกผสมตัวใหม่ฮะเป็นวังก้ามใหญ่บวก กับวังสมบูรณ์ตัวใบเซอร์
วังกำใหญ่วังสมบูรณ์ใบเซอร์
วังสมบูรณ์ตื้อฝัก
พี่คิดว่ามันจะออกมาฟอร์มไหนไหมตัวเนี้ย
อันนี้ก็ ผมก็ว่ามันก็โอเคนะระบบกิ่งอะไรมันก็ดีนะ
ครับ
ก็ต้องลุ้นอันนี้เป็นตัว test
เทสแรกด้วยเนาะ
อ่า test แรกนะเดี๋ยวเราต้องรอดูฟอร์มก่อนตัดทำรากดู
นี่ตัวนี้สวย
อันนี้ก็เป็นไอ้
โอ้โห สั้นๆเลย
แชมป์ บี เอ็น เค บวก แจมนมดกนะอันนี้ไม้ตัวนี้กิ่งสั้นกระชับ
อืม เปียเลยสั้นมาก อายุกี่เดือนครับพี่
อันนี้ประมาณสองสองเดือนนิดๆนะ
อย่างเงี้ย
สองเดือนนิดๆ
นู่นพี่ๆดูฝั่งนู้นนะ โซนแม่พันธุ์ฝั่งนู้นแล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนลูกไม้นะครับ พี่ใช้เวลารดน้ำนานไหมครับไม้ทั้งหมดสวนเนี่ย
ก็ประมาณสักสองชั่วโมงนะช่วงนี้มันยังไม่เต็มเท่าไหร่ฮะ
<laughs>
ไม้ยังน้อยอยู่ ไม้ยังนิดเดียว เนื้อที่มันแค่สองงาน
ตรงนี้เหรอครับพี่
อ่าสองงานเนี่ยผม
โอ
บริเวณนี้สอง้งาน
ก็ไม่น้อยนะครับพี่
ก็ช่วงนี้ไม้มันยังเลื่อยใกล้โต๊ะก็ต้องรอเม็ดชุดนี้แตกนะฮะ
พามาอัปเดตนะครับ
เม็ดชุดนี้แตกก็เต็มส่วนนะทีนี้
พามาอัปเดตแล้วก็พามาชม ไม้ทรงแท่งสวยๆนะครับของพี่สมพรนะครับพี่ๆ นะครับไม่เป็นทางการเยอะนะคลิปนี้ ก็สวนชวนชมน้องเฌอร์ลินนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ เจอกันใน ช่อง YouTube นะครับ เป็นเกษตรพาเพลิน Channel นะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับก็จะมีคลิปดีๆนะครับไปอัปเดตให้พี่ๆที่ชื่นชอบ ต้นไม้แล้วก็เกี่ยวกับการเกษตรนะครับได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะมีโครงสร้างกิ่งซ้ายขวาหน้าหลัง นะครับ ครบนะครับกิ่งสวยๆ พี่แต่สมบูรณ์เนาะ ไม้อะดู
อันนี้มันต้องเดือนกว่านะ
ดูจากใบดูจาก
ไม้กำลังกินนะช่วงรากมันทะลุ
อืมดู ดูจากลำต้นเนาะ กำลังกินเลยแตกลายงาสวยเลย ไม้ชุดนี้ พี่ปกติทรงแท่งเนี่ยจะจะใช้เวลานานไหมครับในการกว่าจะถอนแต่ละต้นนะ
ก็สามเดือนนะหลังจากปลูกใส่กระบอกนี่ก็สามเดือน สามเดือนรากมันจะก็เต็มเต็มกระบอกพอดีพอทะลุ
อืมสวยๆเลย
มันก็จะพอดี
ก็ลองเอาไปทำดูนะครับพี่ๆ นะครับที่ชื่นชอบไม้ทรงแท่งนะ นะครับก็จะเป็นไอเดียอีกหนึ่งไอเดีย ในการทำไม้ทรงนี้นะครับผม นี่ต้นนี้ใหญ่ สวยด้วย ใบกลางสวยมากเลย ทำคนเดียวนะครับพี่ๆดูนะ นะครับ ตัวนี้จะเป็นพุ่มทองหรือเปล่าไม่แน่ใจใช่ไหมพี่พุ่มทองเนาะ
ใช่ฮะ ใช่ครับอันนี้มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเม็ดมันติดมาปีเมื่อปลายปีมันสี่สิบห้าคู่
ครับ
มันโดนยาเยอะฮะเม็ดมันแตกไม่สมบูรณ์
<laughs> ครับ
ช่วงฉีดยาไหลข้าวระบาดหนัก มันเลยพิกงพิการเหมือนเม็ดไม่สมบูรณ์นะปลูกไม่ค่อยได้หัวนั่นแหละ
นี่จะเป็นพุ่มทองนะครับ นี่เลย นะครับ พุ่มทองนี่เป็นลูกผสมตัวไหนกับตัวไหนนะพี่เผื่อพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ทราบนะครับ
ก็ ก็ไอเป็นวังนารายณ์เอฟ รุ่นหนึ่งนะ
รุ่นหนึ่ง
วังนารายณ์รุ่นหนึ่งผสมกับวังก้ามใหญ่
ผสมกับวังกล้ามใหญ่นะครับ
วังก้ามใหญ่เป็นไม้ของคุณเล่ท่าไอ ท่าหลวงนะ
อ๋อครับพี่ แต่ก็ได้ทำไป รอบสองรอบแล้วเนาะกี่รอบแล้วนะพี่ตัวเนี้ย
ใช่ฮะ ก็รู้สึกว่ารุ่นนี้จะเป็นรอบที่สามไอ้ที่รอบที่ได้ได้ก็คือรอบแรกนะ รอบรอบแรกที่ว่าชุม
อันนี้รอบสามแล้วเนาะ
ที่มีออกมาเปิด ที่ว่าจะสมบูรณ์หน่อยมาชุดข้างล่างนี้ก็ โดนฝนมั่งอะไรมั่งเม็ดไม่สมบูรณ์ไม่ได้ไม่ได้ไม้เลย
อืม นะครับปีนี้ก็ ก็เตรียม เตรียมไม้ไว้นะครับเพื่อให้กับพอความต้องการของ พี่ๆที่ที่ชื่นชอบนะครับ ตัวไม้พุ่มทองนะครับก็จะมี มีจำนวน พอสมควรนะครับปีนี้เดี๋ยวผมอีก อี พีนึงเดี๋ยวผมพาไปรับชมนะครับโซนไม้พันธุ์นะครับวันนี้ ได้เห็นแน่นอนนะครับพี่ๆพอดีผ่านมาทาง โซนชลบุรี แล้วโซนศรีราชานะครับก็เลยแวะมา ทำคลิปนะครับฝาก เอฟ ซี ฝากพี่ๆที่ ติดตามกันนะครับได้รับชม นะครับผม ไม้ทรงแท่งนะครับก็ ชื่นชอบก็ลองทักมาหาพี่สมพรได้นะครับ ชื่อเฟซอะไรนะครับพี่
ก็ส้มพรอาหารป่า
นะครับสมพรอาหารป่าชื่อ
อ่าถ้าเกิดเป็นเพจก็สวนชวนชมบัวทอง
อ่าโอเคนะครับ นี่เลยพี่ๆ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยนะครับแล้วแต่ฟอร์ม
ครับ ใช่แล้วก็ฟอร์มดีๆกิ่งดีๆอะไรลากตรงๆก็สามร้อยห้าสิบรวมส่งแต่ก็ต้องต้องต้นก็ลดลั่นลงไป
<laughs> ใจดีใจดีบอกเลย ใจดีส่วนนี้ใจดีมากๆนะครับแต่ไม้ทุกต้นนะจะเป็นการคัดคัด เอาขึ้นมาทำนะครับ ก็จะมี ลักษณะใบที่สวยงามนะครับแล้วก็ลำต้นที่ ใหญ่พอสมควรกิ่งซ้ายขวาหน้าหลังครบนะครับ นะครับ ชื่นชอบก็ลองลองทักมาสอบถามกันดูนะครับมาพูดคุยสอบถามเรื่องการเลี้ยงไม้หรือว่าการให้ปุ๋ยการบำรุงอะไรอย่างเงี้ย นะครับพี่เขาก็สามารถให้คำตอบ ในระดับหนึ่งเลยนะครับนะครับ แต่ผมเล็งต้นนี้ไว้แล้วเนี่ย เนี่ยต้นเนี้ยใหญ่ใหญ่ โอ้โห สวยด้วยนะนะครับต้นนี้ ฝากติดตาม สวนพี่สมพรไว้ด้วยนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับผม นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ